สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กลับมาขอเปิดตัวครับพี่น้องเนาะเซียนเลขแม่นอีกท่านหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ อาจารย์เคียง เลขแม่นครับพี่น้องเนาะครับ ที่เด็ดของอาจารย์เคียงครับผมครับอยากให้พี่น้องซี่ซ่อมมือก่อนก็ได้หรือว่า ก็ติดเพิ่นไว้ก็ได้ครับพี่น้องเนาะ16 ธันวาคม 66ครับผมครับไปรับชมเรื่องฟังเรื่องเล่าตัวเลขกับอาจารย์เคียงกันครับผมครับก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เคียง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหล
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เคียงครับผม
อ่า โอ้
ครับครับ
ได้แล้ว
เอาอาจารย์คือว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์นี่มีเลขเด็ดแบบสุดยอดมาฝากพี่น้อง FC บ่ครับผม
โอ้หลาย สมัยก่อน
ครับ
อ่ะเดี๋ยว เปิดไอ้นั่นก่อนเพราะว่ามันแน่มันไม่ได้นั่นอ่ะ
ครับ
สมัยก่อนผมอยู่ในหนังสือหวยใหม่
ครับผม
เป็นเจ้าของหนังสือหวยใหม่ โชคชัยเลขทิพย์ มีซื้ออาจารย์อยู่นั่นแหละ
โอ้อาจารย์เป็นนักคำนวณ
แต่วันนี้ อาจารย์ฟันตรงไหนคือว่า ข้างบนคันบบอกเบอร์โทรศัพท์หนูนะ
เบอร์โทรศัพท์
ได้ละ ไอ้ท้ายละแต่มันไม่ได้อยู่หน้าแต่มันอยู่หลัง871ฟันไปเลยงวดนี้ข้างล่างคันมาออก82นะเดี๋ยวหนูโทรมาด่าเลย
โอ้
แล้วล็อก ไอ้ล็อกที่
ล่างนี่ 82
อาจารย์ให้ไปเนี่ยพ่อให้ไปเนี่ย
ครับผม แต่ว่าตอนนี้ฟันให้พี่น้อง FC นี่ บนนี่คือ87
871เบอร์โทรศัพท์
871เบอร์โทรของน้ำเชี่ยสิเป็น817ครับผม
แบบ 817
แต่ว่าอาจารย์ให้871
ประกัน
ประกัน <laughs> เลขล่าง82
ประกัน
ครับผม
ไอ้71มันไม่มีหรอก0กับ1นี่มันดับล้าง ก็มันจะเหลือใส่น่ะมันก็ต้องเหลือ71ข้างบนน่ะ
ครับ
ข้างล่างก็ต้องเป็น82 8 890เนี่ยหรือ89เนี่ย8ตั้งไหนก็มา 100%
890
100%
ต้องมีให้เห็น อันถ้าเป็นสายวิ่งนี่นะครับผม วิ่งบน
คันวิ่ง ก็ต้องวิ่งไอ้เลขวิ่ง0กับ1เนี่ยมาแน่นอน 100% บนนะ0น่าจะดับ1มาแทน จังไรก็ต้องเป็น71น่ะ เอาว่ากันไปตามโทรศัพท์อ่ะ
ครับผม71เม็ดเดียวเลยบ่ครับผม
เป็นเดี๋ยวขันว่าจะว่า72มันก็ได้อยู่71 72สี่ได้อยู่ข้างบนนะ
ครับผม
แต่ข้างล่างพอ ฟันไหนเลย82 100%
82 100% เม็ดเดียวครับผม82 100% เม็ดเดียวโอ้
วันนี้ฟันเลย
ครับผม
ขนาดไอ้ลูกศิษย์ลูกหาโทรมาจากจันทบุรีเพชรบูรณ์พวกโทรมาเต็มเลย
โอ
เพราะว่า
้
งวดนี้ ส่งท้ายให้ลูกศิษย์ ไปเลย
ครับ
ล่าง82
ครับผม
บน871
871ครับผม พอหรือว่าอาจารย์เพิ่นเป็นนักคำนวณคำวอดเด้อครับผมเพิ่นมีลงในฮอดหนังสือครับผมครับผม ครับบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ สมัยก่อนก็ ไอ้นั่นนะ
ครับ
เฮ็ดหนังสือหวยไหมเจ้าของหวยไหม
ครับผม
วงล้อพาโชค อ้าว โชคชัย
โชคชัย
เลขทิพย์
ครับ จะมีอาจารย์อยู่ในหัน
ดังในวงการอ่ะ
จะมีชื่ออาจารย์
สมัยก่อนไอ้ วัดพระธาตุอ่ะ อยู่สนามหลวงอ่ะ
ครับ
ผมไม่มีไฟสู่ได้หรอกอาจารย์ทอง
อันฉายาตอนนั้นชื่อหยังครับ
ก็อาจารย์เครื่องคือเก่านี่แหละ
โอ้อาจารย์เคียงคือเก่าครับผม
ไปต่อสู้กับอาจารย์ขุมทรัพย์กับอาจารย์ทอง โอ้ยรับเงินกันเต็ม
<laughs> ครับ
แต่พอว่าเอา
เอา ครับ
อาจารย์ขุมทรัพย์เอ้าไปถามผู้ใดก็จากอาจารย์ขุมทรัพย์อ่ะ
อาจารย์เคียงครับพี่น้องเนาะชื่อนี่พี่น้องที่ รุ่นเก่าๆสิรู้ดีครับผม
ถามผู้ใดเขารู้จักอาจารย์เครื่องเมืองประจิน นี่บอกเรื่องจริงเลย
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง
เรื่องนี้เนี่ย
ไม่ธรรมดาครับผมเจอเซียนรุ่นเดอะ
คนไปจินเนี่ยมันถามคนไปจินก็รู้ว่าโอ้เสียดายที่นี่ไอ้จดเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
ครับ
มันมาท้าเหรอจด ความจริงมันโอ้โห
อยาก
ฟังเพื่อนก็ที่แล้วก็ถึก เพราะว่าเขาอั้น97
ครับ
ตัดเนี่ย
อันนี้ก็จักสิซื้อได้บ่ได้หรอครับนี่
อ๋อจังซี่ล่ะเอาคือว่า
<laughs> ครับ
ป้องไว้ออกก็ โทรมาถามก่อนก็ได้ ไว้ออก
หวยออกคำนวณได้ปุ๊บเลยครับผม
ได้เลยได้เลย
ครับผม
จะเก่งไงตัวเดียว
โอ้ขอบพระคุณ ถึง
คันไว้ออกนะ
แนวทางนี้ได้อครับผมอาจารย์
เบอร์
สรุปให้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับผมบัดนี้
ครับ อ่ะสรุปไปเลย
บน
871
871ครับผมเม็ดเดียวล่าง
82
82ครับผม เอา
หรือสิครับก็แล้วแต่นะ
ครับผม <laughs> ครับนำก็ได้ครับผม
แต่ว่าต้องกลับแล้วมัน แต่กินข้าวมันกินน้ำแล้วมันต้องกินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำเนาะ
ครับ แม่นครับผมกินข้าวต้องมีกับครับผม871 8โอ้8บน8ล่างครับผม
สั้น 100%
ครับฟัน100%อาจารย์เคียงเมืองปราจีนครับผม
พอ ผมนี่ ที่ให้พี่น้อง
ครับผม
จะได้มีเงินมีทองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผม
สำหรับปีที่แล้วอ่ะ
อืม
พอฟันเลย
ครับ
0770
ช่วงปีใหม่นี่ป่ะครับ
ปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อปีที่แล้ว
ท่านว่าเนี่ยดีละยังไงล่ะ
อืมครับ เอา
ก็
ลองเบิ่ง
ถือบ่ได้ดอกลอตเตอรี่22 ใบมันไม่มีมันมีแค่นั้นอ่ะซื้อไปแล้ว
ครับ
แต่งวดนี้ ฟันไหนเลย
ครับผม
งวดนี้ขันผมมี8มี2นะ
โทรไปได้เลยดิ
ประกัน จังไดก็82 28เนี่ยแหละ
<laughs> ครับผม
ว่าจะเอา27นั่งกับมันจังได เดี๋ยวจะว่าหลาย
ครับ
ใส่ไปเลย871หรือซื้อ
871
872 แต
872
่ คนที่ร่ำรวยก็คือ ตาเนี่ยแหละ เข้ามาเชียร์นี่แหละ
โอ้ ขอบคุณเด้อครับพ่อครับผม
ที่ร่ำรวยเพราะอย่าง เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างหลัง
อืม ครับเบอร์โทรศัพท์ที่ ของ FC ครับพี่น้องเนาะที่ติดต่อกลับมาก็คือ
บอ เบอร์โทรศัพท์ของ
0925615817 ครับผม
เก้ามาเชียร์นี่ล่ะ
ครับผม เอา เก่ามาเชียร์กับ ขอบพระคุณเทิงพอเทิงอาจารย์เคียงนี่เด้อครับผม
ตั้งไหนก็ถือตั้งไหนล่ะก็ถือ
<laughs>
100%
ครับผม
แต่จะถือสอง จะถือสองโตหรือสามโต
ครับจังไดกระถือครับพี่น้องเนาะ
แต่ฟัน
871 82
พอฟันท่องเลยว่า871มันก็คงบอกเป็น72ละ
ครับผม ครับ
ประกันเลย
ประกันเลยครับผม
100% เลย
ครับ
82จะไหนก็
พรุ่งนี้เจอกันครับผม
ตั้งไหนก็82คันว่า82ก็72ล่างอ่ะนะแต่พอประกัน82
ครับ ประกัน82ล่าง
ครับ
ครับ เอาก็สิรบกวนซ้ำนี่เด้อสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผมบาดนี้
วิ่งสองมาเลย ฮะ เว้ยไม่ยากหรอกอาจารย์ก็ไม่ได้มีงานมีการทำหรอก
ครับครับ ครับผม
อยู่นี่ก็รับแต่เงินเดือนของหลวงเขาเลี้ยง
<laughs> ครับผมบาดนี้
ให้โชคดีละปีใหม่
ครับผม โชคดีปีใหม่ไปนำกันเด้อครับพี่น้อง
คร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
จังไหนก็บอก ไอ้น้ำเชี่ยน้ำเด้อว่า
ครับผม
พอ
ครับ
อวยพรให้ถือ อันไหนก็อยู่ในนั่นล่ะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์อ่ะนั่นล่ะ
ครับผม สาธุครับพ่อ
คันพวก ละคันบ่871นะ มันก็ต้อง187ไปตรงนั้นนะ
อยู่ในนี้นะครับพี่น้องเนาะครับผมสลับเอาครับผม
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สบายมีหยังก็โทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะ
ครับผม ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
เอาครับพี่น้องครับผมครับ อาจารย์เคียงเลขแม่นครับผมเพิ่นก็คร่ำหวอดในวงการครับพี่น้องเนาะครับผม ครับก็บ่ต้องเว้าหยังหลายครับผมลองเบิ่งในงวดนี้กันเลยครับพี่น้องครับเพิ่นให้มาหางเดียวครับผม871ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าจะเป็น71หรือ72แต่ว่าจังใดก็871อะครับพี่น้องไปกลับนำครับเลขล่าง82ครับผมรับประกันครับ ครับถือว่าจะฉีกไป72แต่ว่าในตอนนี้เพิ่นกับมั่นใจใน82เนี่ยครับพี่น้องเนาะกลับด้วยครับผมอาจารย์เคียงเอางวดวันที่16ธันวาคมก็ลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ถูกหวยรวยเงินครับพี่น้องเนาะครับ2ตัว3ตัวตรงๆครับผม สวัสดีครับ